แพทตี้ซ่อนรูปใส่บิกินี่พาน้องหมาเล่นน้ำแต่ละช็อตเกินต้านไปมาก ถึงจะแต่งงานแล้วแต่ความหวานก็ไม่มีแผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่ม แดนวรเวชกับภรรยาสาวคนสวยแพทตี้อังสุมาริน จนแฟนๆต่างรอลุ้นอยากจะเห็นทายาทตัวน้อยๆของทั้งคู่แล้ว ล่าสุดแดนวรเวชก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักขนาดแพทตี้พาน้องหมาลงเล่นน้ำในสระส่วนตัวด้วยรอยยิ้มและความสุขที่เต็มเปี่ยม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า พาลูกมาว่ายน้ำเล่นกันในวันครอบครัว สามารถดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube แดนแพตตี้ตอนนี้ได้เลยนะ แต่งานนี้ก็ทำเอาหลายคนต่างแอบโฟกัสผิดจุด เพราะชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาวที่แพตตี้สวมใส่อยู่นั้น บอกเลยว่า damage ความเซ็กซี่ช่างกระแทกตาเต็มๆเลยละจ้า